จริงหรือไม่ว่ากำแพงเมืองจีนที่ยาวกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร อาจไม่ได้สร้างโดยฝีมือมนุษย์เพียงอย่างเดียว กำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน เพื่อป้องกันการรุกรานจากศัตรู แต่สิ่งที่ทำให้นักวิชาการบางคนตั้งคำถาม คือขนาดของหินที่ใช้ก่อสร้าง น้ำหนักมหาศาล และระยะทางที่ทอดยาวข้ามภูเขาหลายลูก มันเกินกำลังแรงงานและเทคโนโลยีของคนในยุคนั้นจริงหรือ บางทฤษฎีจึงเชื่อว่า มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก เข้ามามีส่วนช่วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานลึกลับ เครื่องจักร หรือเทคโนโลยีที่หายไปจากประวัติศาสตร์ เพื่อทำให้การก่อสร้างมหึมานี้เสร็จสมบูรณ์ แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่เรื่องเล่านี้ก็ทำให้กำแพงเมืองจีน ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์ แต่ยังกลายเป็นปริศนาที่เชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาว คุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า กำแพงเมืองจีนอาจมีเอเลี่ยนอยู่เบื้องหลัง?